สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เอ่อ gundam ซึ่ง เอ้ย <laughs> ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผม เอ่อ ชอบมากที่สุดเลย คือซีรีส์ นี่อยู่ในกล่องนี้ เอ้ย อยู่ในกระดาษนี้ นี่ ซีรีส์ ดับเบิลโอ ชอบที่สุดเลย ผมจำชื่อหุ่นไม่ค่อยได้ชื่อหุ่นแล้ววะ อืม ผมจำได้แต่คนขับมันอะชื่อคนขับชื่อ เอ่อ ทีเอเรีย อะไรเนี่ยแหละ ทีเอเรีย อืม อืม ดีนะดี มาดูเลย ผมขี้เกียจ ผมขี้เกียจสคริปต์ อ่ะ ผมต่อไปแล้ว นี่ อยู่นั่น อยู่นั่น เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอา นี่ ก็ ผมบอกว่าก็ดีนะครับ นี่ชมฝีมือตัวเองก่อน ขอบอกในคำเดียวครับ ไอ้ตรงที่ใส่อาวุธเนี่ย หลุดแม่งโคตรง่ายเลย เอาตรงๆนะ หลุดโคตรง่าย ส่วนอาวุธปืนที่อยู่ตรงข้างๆนี่ อืม โอเค ขยับได้ตามในหนังเลย ส่วน ส่วนตรงที่เป็น จี เอ็น Field ก็เอาออกได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาดึงแรงเกินไปมันก็แบบหลุดแบบพึบเลยอะ เออ โอ้ย เอาไม่ออก ใช้มือเดียวเอาไม่ออก ขนาด ขนาดเล็บยาวเนี่ย ส่วนปืนนี้ ตามในหนังตอน ตอนที่มัน เอ่อ แยกชุดเกราะ แยกชุดเกราะแล้วนี่มันถือบน ถือ ถือตรงข้อมือได้ไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ย ถือตรงข้อมือได้ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบนี้มันต้องซื้อแบบแยกมาครับ เออ เดี๋ยวผมหาซื้อ ตอนนี้ผมก็กำลังตามหา เอ็กเซีย หรือไม่ก็ ดับเบิลโอ นะครับ อืม อืม เออเลยบ่อยอย่างว่ากู อ่า ส่วนอาวุธมันทำไม่ตาย จำ จำทำไม่ตายไม่ได้เว้ย ทำไม่ตายแหละวะ เออ ช่างแม่งเหอะ กูจำไม่ได้เรื่องกู ทุย เออ หัวนี่ก็ใหญ่เทอะทะเลยนะครับ อืม ปืนมันก็ขา บอกตรงนะ ขามันโคตรใหญ่เลยครับ เออ ใหญ่กว่าตัวมันอีก พี่ครับ ดูครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ ดู ใหญ่กว่าตัวเยอะ งั้นก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย